สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาแลกเปลี่ยนเรื่องราวของชีวิต เรียนรู้ธรรมะ เข้าใจจิตใจ และเติบโตอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เพื่อให้ธรรมะเปลี่ยนชีวิตของเราไปทีละนิด วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งลง หายใจลึกๆ แล้วลองฟังกันด้วยหัวใจนะครับ เพราะสิ่งที่เราจะพูดกันวันนี้ มันคือสิ่งที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่จริงๆ แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูด หรือไม่มีใครรับฟังอย่างแท้จริง หัวข้อวันนี้คือ ภาวะความเครียดเรื้อรังจากความไม่มั่นคงในชีวิต เมื่อการมีชีวิตอยู่กลายเป็นเพียงการเอาตัวรอด ไม่ใช่การใช้ชีวิต ชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตของเราบางทีก็เหมือนกำลังเดินอยู่บนเชือกเส้นบางๆ ตกไปข้างซ้ายก็เจอหนี้ ตกไปข้างขวาก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง เดินตรงๆก็ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะมีเงินกินข้าวหรือเปล่า ในยุคที่ค่าครองชีพพุ่งขึ้น แต่รายได้กลับเท่าเดิม เราตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านค่ำแต่สุดท้ายเงินก็ยังไม่พอ เรากลัวว่าจะตกงาน กลัวว่าแม่จะป่วย กลัวว่าอนาคตจะไม่มีที่ให้เราได้ยืน คนจำนวนมากในยุคนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มความฝัน แต่ใช้ชีวิตเพื่อไม่ล้มละลาย ใช้ชีวิตเพื่อพยุงตัวให้รอดอีกวัน และนั่นคือความเครียดที่ฝังลึกอยู่ในใจคนจำนวนมาก ความเครียดเรื้อรังไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันกัดกินหัวใจ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของความเครียดเรื้อรังไม่ใช่แค่ความเหนื่อยนะครับ แต่มันคือความรู้สึกว่า เราจะไม่มีวันหลุดพ้น คุณเคยไหม นอนอยู่บนเตียง แต่สมองกลับคิดวนว่า พรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่างวด จะตอบลูกยังไงว่าไม่มีเงินไปทัศนศึกษา จะบอกแฟนยังไงว่าเงินไม่พอใช้เดือนนี้ บางคนเหนื่อยจนลืมหัวเราะ บางคนทุกข์จนร้องไห้ไม่ออก บางคนกลายเป็นซากมนุษย์ที่ยังหายใจแต่ไม่มีหัวใจ ธรรมะกับความมั่นคงภายในใจ ในยุคที่โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงเร็ว สิ่งเดียวที่เรายึดได้คือโลกภายใน พระพุทธเจ้าเคยสอนว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มั่นคงเท่ากับใจที่มั่นคง ใช่ครับ เศรษฐกิจจะพังแค่ไหน ค่าครองชีพจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใจเรารู้เท่าทัน รู้จักวาง รู้จักพอ และรู้จักปรับตัว เราจะรอดอย่างไม่ต้องดิ้นรนจนขาดอากาศหายใจ ธรรมะไม่ใช่แค่เรื่องของวัดหรือคนแก่ ธรรมะคือแนวทางที่พาใจเราไปเจอพื้นที่ปลอดภัย กลางพายุชีวิตที่โหมกระหน่ำอยู่ทุกวัน ความมั่นคงในชีวิตเริ่มจากการยอมรับความไม่มั่นคง นักจิตวิทยาให้คำแนะนำไว้ว่า ความมั่นคงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปหา แต่คือการสร้างพื้นที่ภายในใจให้ยอมรับความไม่แน่นอนได้ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะเราคาดหวังว่าจะต้องมีตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้เรากลัวไม่ใช่เพราะความไม่มั่นคง แต่เพราะเราไม่เคยฝึกใจให้ยืดหยุ่นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ลองถามใจตัวเองว่า ถ้ารายได้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เราจะจัดการยังไง ถ้าไม่มีงานประจำ เราจะมองหาโอกาสแบบไหน ถ้าคนในบ้านเจ็บป่วย เราจะปรับชีวิตอย่างไร นี่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่มันคือการซ้อมใจให้แข็งแรงก่อนวันที่อะไรๆจะเกิดขึ้น ใช้ชีวิตแบบมีสติไม่ใช่แค่เอาตัวรอด ผมอยากให้ทุกคนกลับไปถามตัวเองว่า วันนี้เราใช้ชีวิตอยู่หรือแค่เอาตัวรอด ถ้าเรายังพอมีลมหายใจ ยังมีคนที่รักเรา ยังมีแสงแดดยามเช้าและข้าวสักจานให้กิน ขอให้เราไม่ลืมขอบคุณและอยู่กับสิ่งที่มี การพาตัวเองออกจากวงจรของความเครียด อาจเริ่มจากเพียงแค่หยุดแล้วถามใจว่า ฉันยังมีอะไรอยู่ที่ยังทำให้ฉันยิ้มได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับผมในตอนนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะไม่ใช่แค่เสียงที่ผ่านหูไป แต่จะเป็นเหมือนแสงเทียนเล็กๆ ที่ช่วยส่องใจของคุณในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน อย่าลืมนะครับว่า แม้ภายนอกจะไม่มั่นคง แต่ข้างในของเราสามารถมั่นคงได้เสมอ ถ้าเรารู้จักธรรมะและรู้จักตัวเองให้ลึกพอ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับธรรมะที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรา ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของคุณเบาขึ้น ไม่มากก็ขอให้เบาขึ้นสักนิด สวัสดีครับ